เข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วย Brazilian Cup รอบแรกนะครับพาเมรัสบุกไปเยือนอเมริกา RN นะครับ เรามาดู ผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้าน เล่น 4-4-2 นะครับ มี อีเดอร์ซูซาดาซิลวาเป็นผู้รักษาประตู กองหลัง 4 ตัวมีเจ้ามาเรียดามอลเลสวาเลนกา แล้วก็อัลเบโตนาซิเมนโตนะครับ เซซ่าอากุสโตโอลิเวล่า เดอ อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งเป็นโจเซ่กิลมาไลส์นะครับผม กองกลาง 4 ตัวมี มิเชลดาซินวาเบนโตนะครับมาเซโลโจเซ่โลเซนเดนะครับผม เจ้าหลุยบาเซล่านะครับฟิลิปเป้มิเลนดานะครับศูนย์หน้าคู่เป็นฮิวโก้เมนเดสจูเนียร์แล้วก็เอดิสันโจเซ่โด นาซิเมนโตนะครับ ทีมเยือนพาเมรัส เล่น 4-4-2 เหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูลูเซียโนดาซินวากอนซันเวสนะครับกองหลัง 4 ตัวมีไมเคิลเฟอร์นันโดโรดิเกสและก็เกลสันมาเลล่าดอสซานโตส อีกตัวหนึ่งเป็นเลโอนาร์โดซินวาโรดิเกสนะครับแล้วก็อีกตัวสุดท้ายเป็นลอบสันเฟเรล่าดอสซานโตสกองกลาง 4 ตัวมีวินิซิอุสดาเดซูซาลิเบโลนะครับ อันโตนิโอเฟอร์นันโดดามอลโลสนะครับผม แอนเดอร์สันเดอดู ซานโตส อันโตนิโอลิเบโลดาซินวาศูนย์หน้าคู่เป็นเตียโกดอสซานโตจูเนียร์แล้วก็ อิซาเซียสเฟเรล่าดอสซานโตนะครับ มาครับผู้ตัดสินปานุวีด เริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับเจ้าบ้านเคลียร์บอลก่อนนะครับผม เป็นฟรีคิกของทีมเยือนนะครับซินวานโรดิเกส ซินวานโรดิเกสส่งให้เกสสันเกสสันส่งให้เซเซียสเฟเรราดอสซานโตสลิเบโรดอสซานโตสดาซินวานลิเบโรส่งให้ ดอสซานโตจูเนียร์ดอสซานโตจูเนียร์ เดี๋ยวครับวอลเล่ยิงทีมเยือนนำ 1-0 นะครับ จิโก้ดอสซานโตจูเนียร์นะครับผมยิงให้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 เจ้าบ้านทำเกมขึ้นมาดาซินวาเบนโต มองหาฟิลิปป้ามาเลล่า ส่งให้เมนเดสจูเนียร์ฟิลิปเป้มาเลล่าฟิลิปเป้มาเลล่าอยู่เข้ากลางมงบอลให้เมนเดสจูเนียร์แตะ โอ้โหไม่ได้ประตูนะครับ เกมยังดำเนินต่อไป ลูกเกม ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะครับ ทีมเยือนได้บอลโรดริเกสส่งให้เดอซานโตจูเนียร์แต่ ถูกสกัดไว้ได้ครับเดอซานโตลิเบโร เจ็บครับโอ้โห โดนเข้าสกัดขาคู่วินิซิอุสเดอซานโตลิเบโรนะครับเจ็บนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับผม โอ้โห เปลี่ยนตัวเอาคลาวดิโอดาอาลูโจซัวเรส ลง ไปแทนนะครับ เมลัส ดาลูโจซัวเรสลงมาแล้วนะครับผม โจเซกิมาไล เจ้าบ้านส่งให้ บาเซล่าเมนเดสจูเนียร์มง เกาสเวตรับไม่ได้โรดริเกสทีมเยือนส่งให้เอเนสันเดดูเอสซานโตส ส่งคืนให้เดอซานโตสอีกที ฟิลิเป้ มิแลนดา โดนใบเหลืองนะครับเจ้าบ้านทำฟาวล์ทีมเยือนไปฟิลิเป้มิแลนดาได้บอลส่งให้เดอซุซ่าเบนโต เดอซินวาเบนโตผ่านบอลให้เมนเดสจูเนียร์มองให้เพื่อนเมนเดสจูเนียร์ยังวนเล่ยิง เสมอละ1-1โอ้โหฮิวโก้เมนเดสจูเนียร์เจ้าบ้านครับ ยิงตีเสมอในนาทีที่35นะครับ เจ้าบ้านฮึกเหิมครับบุกหนักครับ ลาเซนเด้ย้ายไปให้นาซิเมนจูเนียร์ส่งให้นาซิเมนโตฟิลิเป้เมเนดาฟิลิเป้เมเนดาได้บอลนาซิเมนโตส่งโดนสกัดครับผมทีมโดนสกัดอ้าวได้บอลอยู่เจ้าบ้านได้บอลอยู่ โอ้โห เจ้าบ้านหวังโจเซ่กิมไลส่งให้เดอมอลเลส วาเลนกา อิซาเซียเฟร่า เจ้ามอเรล่าวาเซนะ20 หลา ไม่เข้าเข้าครับโอ้โห2-1ยูโกเบนเดจูเนีย ร์ ยิงประตูที่2นะครับให้เจ้าบ้านนำพาเวลาไป2-1แล้วครับ2 นาทีหมดเวลาทดเวลาบาดเจ็บ2จบครึ่งแรกเจ้าบ้านพลิกกลับขึ้นนำ2-1จาก2ประตูของฮิวโก้เมนเดสจูเนียร์นะครับ โอ้โหครึ่งหลังเริ่มเกม ทีมเยือน เคลียร์บอลพาเมรัส อิซาเซียเฟเรล่าดอซานโตจูเนียร์ โอ้โหนาซิเมนโตมงสกัดไม่ได้ให้เมนเดสจูเนียร์ เล่นสกัดให้เดล นาซิเมนโต ส่งให้ฟิลิเป้มิแรนดายังไงฟิลิเป้ เปลี่ยนบอลไปให้ซินวาลูดิเกต อ่ะ เหมือนเจ้าบ้านเปลี่ยนตัวครับ เอาคริสเตียโนเดอซูซา เมนดอนสกาลงมาแทน บาซิโลโจเซ่โลเซนเดนะครับ โรดริเกสทีมเยือนโรดริเกสยังได้บอลอยู่ให้ ซานโตจูเนียร์ซานโตดอสซานโตจูเนียร์มองไปพื้นที่ว่างให้ ลิเบโรดาซิลวา ครับเคลื่อนไปข้างหน้า ได้เตะมุมครับ ดอตมอลลอน โอ้โหเจ้าบ้านใส่ไปได้นะครับจากโอลิเวราเดออันดราเดใบเหลืองนะครับยังไง เจ้าบ้านโดนใบเหลือง อิซาเซียเฟล่าดอซันโตส ฟรีคิกให้โมโลซิวาส่งไปทางเสาใกล้ แต่ โอ้โห ไม่เข้านะครับ เจ้าบ้านได้ ตั้งเตะจากหน้ากรอบเขตโทษขึ้นไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ดอสนาซิเมนโตส่งให้ดาซินวา โอลิเวล่าดาซินวาบาซาร่า ทีมเยือนตัดบอลให้ซาเซีย ตัดคืนได้เจ้าบ้านดอสนาซิเมนโตเมนเดสจูเนียร์เอาใครชื่อใครก็ไม่รู้แล้วนะครับ อ่ะ โจเซ่มาเลล่าฟิลิเป้มิเลนดาฟิลิเป้มิเลนดาเอาเรียกแต่ชื่อไม่รู้จะทำอะไรนาซิเมนโตมงโจเซ่กิวมาไลรับบอลให้โจเซ่กิวมาไล เมนเดสจูเนียร์ โอ้โหทีมเยือนสกัด สองขาคู่ครับได้ใบเหลืองไปนะครับ เลียโดซินวาโรดิเกกองหลังพาเมลัสทำฟาวล์โดยใบเหลืองไป บาซาร่าเจ้าบ้าน ขึ้นสูงฟิลิปเป้มิรันดาวิ่งขึ้นไปเอาบอลฟิลิปเป้มิรันดาส่งให้ดอสซันโตสมาซามาซาเลอะไรก็ไม่รู้ เปิดบอลพื้นที่กว้าง เจ้าบ้านยังครองเกมหนักอยู่นะครับ เจ้าบ้านครองเกมหนักอยู่แต่ลูกเกมสูสี เมนเดสจูเนียร์เจ้าบ้านเมนเดสจูเนียร์มงให้ เมนดอนกาวิ่งไปเอาบอล เดอซูซามาดาซินวาเบนโต จ่ายไปทางขวาให้ซินวาเบนโตอ้าวซินวาเบนโตก็คนเดียวกันจะจ่ายให้คนเดียวกัน จ่ายตัวเองทำไม ดาซินวา ทีมเยือน เอาแล้วเอาโรซาโต จูเนียร์ลิเบโรดาซินวาแท็กบอลให้ลิเบโรดาซินวาอ้าวลิเบโรดาซินวาจ่ายไปให้ตัวเองอะไรวะเนี่ย เอา โอเค เอาแล้วครับ10 นาทีสุดท้ายนะครับเข้าสู่นาที80แล้ว เบอร์ 10 ส่งให้ 19 เจ้าบ้านส่งให้เบอร์ 8 เบอร์ 8 ชิงบอลให้เบอร์ 4 ทีมเยือนมงไว้ได้ 21 ส่งให้ 15 เจ้าบ้านส่งให้ 17 17 ออกไปแล้วส่งให้ 17 ได้ยังไง 17 ออกไปแล้ว 24 8 เบอร์ 3 ส่งให้ 11 ทดเวลาบาดเจ็บเจ้าบ้านได้บอลอยู่เบอร์ 10 ชิงให้ 19 19 ชิงให้ 10 เล่นกันไปมา 19 19 10 10 19 ส่งให้ 11 ย้อนกลับไปให้เบอร์ 3 เบอร์ 24 เลี้ยงบอลขลึงไว้ทีมเยือน สกัดบอลออกไปเจ้าบ้านได้ corner จบเกมครับ เจ้าบ้านอเมริกา RN ชนะพาเมรัสไป2-1ครับ โอ้ผู้บรรยายอ่านชื่อนักเตะไม่ทันหลังๆเรียกเบอร์แล้วครับแถมเรียกเบอร์มั่ว โอ้จบไปแล้วนะครับเกม Brazilian Cup นะครับรอบแรกนะครับพาเมรัสบุกไปแพ้อเมริกา RN ไป2-1 เจ้าบ้านได้ประตูจาก ฮิวโก้เมเนสจูเนียร์2ประตูนะครับทีมเยือนได้เตียโก้ดอสซานโตจูเนียร์1ประตูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในการพากย์เสียงบอลบราซิลนะครับ โอ้ ผู้บรรยายบราซิลจริงๆเขาบรรยายกันยังไงเนี่ยโอ้เหนื่อยเหลือเกินนะครับ รอบหน้ามันจะมีอะไรสนุกๆมาให้ติดตามรับชมรับฟังกันฝากติดตามฝาก subscribe กันด้วยนะครับขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสวัสดีครับ